สวัสดีค่ะครูตักกี้นะคะ วันนี้นะคะครูตักอยู่ที่ไร่รวยสุขนะคะ วันนี้จะมาดูนะคะที่พี่เขาทำการปรับบ่อเลี้ยงปลานะคะ คราวนี้เราจะปรับบ่อเพื่อเลี้ยงปลาดุกนะคะ ก็เลยจะต้องปรับบ่อให้มีเนี่ย แล้วก็ประยุกต์ใช้สแลมนะคะ เอามาคุมด้านข้างไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าปลาดุกนะคะ เขาจะกระโดดออกนะคะ แรงกระโดดแรงมาก จะไม่เหมือนปลากินพืชนะคะ ปลาดุกเป็นปลากินเนื้อสัตว์นะคะ ฉะนั้น ก็จะดูแลยากกว่านิดนึง การทำขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะ โซครับ โซมาตรวจงานเหรอลูก ลูกชายนะคะ ขั้นตอนการทำเนี่ยทำเองนะคะ ก็ให้ลุงทำนะคะ ขุดด้วยมือเลย ขุดปรับบ่อเดิมเฉยๆ แล้วก็ปล่อยน้ำเดิมออกนะคะ น้ำเดิมที่เลี้ยงปลาชุดก่อนที่ครูตั๊กเคยทำคลิปเอาไว้นะคะ มันจะไม่ค่อยลึกนะคะ ก็เลย ปรับให้มันลึกลงสักหน่อย ตรงนี้ก็ความลึกน่าจะอยู่ที่ 1.50 เมตรนะคะ ความกว้าง ความยาวอยู่ที่เนี่ยค่ะ ประมาณ 6 เมตรนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะคะ2 คูณ 6 นั่นเอง ตรงนี้จะปรับเพื่อเลี้ยงปลาดุกนะคะ เอาไว้กินนะคะ ทีนี้เราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ปรับกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ส่วนนี้ก็เป็น บ่อเดิมนะคะ ที่เราใช้เลี้ยงปลากินพืช ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ จับปลาออกไปหมดแล้วนะคะ เพื่อที่จะปรับบ่อนะคะ เพราะว่า ช่วงเมื่อกี้พายุเข้านะคะ ดินก็เลยสไลด์หมดเลยนะคะ ก็เลยต้อง ปรับบ่อใหม่ก่อนนะคะ ผ่านไป1วันแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ บ่อปลาที่เราปรับปรุงบ่อเอาไว้ เพื่อทำการเลี้ยงปลานะคะ โดยฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้สแลมนะคะ เพื่อ คุมเอาไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลา กระโดดออกนั่นเองนะคะ เพราะตรงนี้อย่างที่ครูตั๊กบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะทำการเลี้ยงปลาดุกนะคะ ปลาดุกนี่ก็จะกระโดดเก่งนะคะ นิดนึงนะคะ วิธีการทำนะคะ เราใช้สแลม ปูไว้แค่ข้างๆนะคะ ไม่ได้ใช้ผ้ายางปูก้นบ่อแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะบริเวณนี้เป็นดินเหนียวนะคะ น้ำ ไม่ซึมออกนะคะ น้ำก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ดินเหนียวเขากักเก็บน้ำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวครูตั๊กพาไปดูอีกด้านนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกด้านนะคะ ที่เราได้ทำการปรับปรุงบ่อเช่นกันนะคะ ก็จะทำให้บ่อลึกลงไป อีกระดับหนึ่งก็คือ 1.5 เมตรนะคะ ความลึก ถ้ารวมทั้งหมดของบ่อนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ กว้าง 2 เมตร แต่ว่ายาวก็จะประมาณเกือบ 15 เมตรนะคะ บริเวณนี้ทำไมไม่ได้ใส่สแลมหรือไม่ได้ใส่อะไรกันข้างๆ ป้องกันข้างๆไว้นะคะ เพราะว่า บริเวณนี้ครูตั๊กอาจจะประยุกต์ในการเลี้ยงพืช อาจจะเป็นพวก ผักบุ้งหรืออาจจะเป็นพวกพืชน้ำอื่นๆนะคะ หรือครูตั๊กอาจจะเอาไว้เลี้ยงนะคะ เอาไว้ปลูกบัวนะคะ เพื่อเอาดอกบัวไว้บูชาพระนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเลี้ยงปลาแบบที่เป็นปลากินพืชก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน โอ้โอ้โอ้ลูกชายมาแล้ว มาแรง มาแรง อย่ากระโดดนะลูก ไม่เอาครับ ไม่อัดคลิปอยู่ อย่ากระโดดนะครับ อย่ากระโดดนะ ใจเย็นๆนะครับ ลูกจะกระโดดกอดนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาโตแล้ว <laughs> กระโดดกอดแรงมาก แต่ละทีหัวทิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะประยุกต์อะไรก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ บ่อ ก็จะนะคะ เอาไว้ทิ้งไว้อย่างเงี้ย เปิดน้ำใส่ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะคะ เอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพื่อ ให้น้ำเนี่ยนะคะ เขา อยู่ตัวเซตตัวอยู่ตัวก่อน อันนี้น้ำลดลงไปนิดนึงก็จะเปิดเพิ่มนะคะ น้ำที่เราเปิดขึ้นมาเป็นน้ำบาดาลนะคะ ก็ควรจะปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน ให้ พวกแพลงก์ตอนพวกอะไรที่มันเกิด ขึ้นมา มีหญ้ามีอะไรเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ผักตบนะคะ ปรับให้น้ำมันสามารถที่จะเลี้ยงปลาได้ก่อนนะคะ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ ครูตั๊กก็จะเอาพันธุ์ปลาดุกกับปลาพวกปลากินพืชมาปล่อยนะคะ ทีนี้ครูตั๊กจะพาดูบริเวณรอบๆนิดนึงนะคะ บริเวณรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ อะโวคาโดนะคะ ก็มีทั้งแฮชบัคคาเนียปีเตอร์สันนะคะ แล้วก็บูธ7นะคะ ไอ้ที่เห็นเป็นเศษๆนี้ก็คือ กาบมะพร้าวนะคะ ที่เราทำการขายมะพร้าว จากสวนเราตรงนู้นนะคะ เวลาเรา ขายลูกมะพร้าวเป็นลูกๆให้ลูกค้านะคะ มันก็จะเหลือกาบเหลือพวกกะลามะพร้าวแล้วก็จะเอามาประยุกต์ทำปุ๋ยใส่พวก ให้กับพวกอะโวคาโดหรือพวกต้นกล้วยหรือต้นมะพร้าวเขาเองนะคะ แบบนี้นะคะ พรวนดินแบบนี้นะคะ พรวนดินแล้วก็ใส่ทิ้งลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อ ปรุงดินให้ดินมันมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในสวนครูตั๊กนะคะ ในไร่รวยสุข โซนนู้นนะคะ คือโซนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวก็กำลัง แทงจั่นออกลูกเรื่อยๆนะคะ ทยอยออกลูกตลอดปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสวนนะคะ แล้วก็บ่อเลี้ยงปลาที่เป็นบ่อดิน ที่ครูตั๊กประยุกต์ใช้ร่องน้ำที่ให้น้ำมะพร้าว เอามาเลี้ยงปลาด้วยนั่นเองนะคะ งบประมาณก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลยนะคะ งบประมาณก็ใช้แรงคนขุดเอาลุงทำให้นะคะ ก็จะซื้อแค่สแลม นะคะ ก็ไม่กี่บาทหรอกค่ะ ประมาณ 200-300 ไม่เกินนี้ แล้วก็มีพันธุ์ปลาที่จะมาปล่อยเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะเลี้ยงไว้กินเอง ถ้าเหลือก็ค่อยจะขายนะคะ ครูตั๊กอยากสร้างแหล่งอาหารเอง เราจะได้รู้ที่ไปที่มา ของอาหารนะคะ เราจะได้กินอย่างสบายใจ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่รู้ซูมเร็วไปหรือเปล่านะคะ ค่อยๆให้ดูอีกที ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีผักตบชวาเช่นกัน เพื่อปรับน้ำให้เหมาะสมกับการ เลี้ยงปลานั่นเองค่ะ ทีนี้เวลาเราเลี้ยงปลาไปสักพักนะคะ ครูตั๊กเลี้ยงไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ครูตั๊กปรับเพื่อเลี้ยงชุดใหม่นะคะ เวลาเราเลี้ยงปลาเสร็จน้ำก็อาจจะมีเน่าเสียบ้างนะคะ เราก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการปล่อยออกไปตรงนี้นะคะ ร่องน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลาเสร็จ น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลาเสร็จก็จะถูกปล่อยผ่านร่องนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเจาะรูปล่อยผ่านได้ ก็จะมากลายเป็นน้ำไปอยู่ในร่องน้ำตรงนี้แทนกับร่องด้านล่างแทน เพื่อให้เป็นน้ำ กับมะพร้าวไปในตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำที่ปล่อยออกมาก็จะไม่ใช่เสียทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ อีกต่อหนึ่งด้วยการให้น้ำในสวนมะพร้าวของเราเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันที่ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วครูตั๊กเอาปลามาปล่อยนะคะ ครูตั๊กก็จะมาอัดคลิปให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไว้รอรับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ